โอ้ โอ้โอ้โอ้เราไปได้จริงเหรอ
นี่เป็นภาพของนางสาวประกายดาวเฉยฉิวหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาพร้อมกับครอบครัวกำลังค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังบนพื้นสะพานไม้รอบหน้าผาของภูทอกเช่นเดียวกันกับนักท่องเที่ยวอีกหลายๆคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ภูทอกอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสและก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งสัมผัสความงดงามของธรรมชาติได้ฝึกความอดทนในการเดินขึ้นบนยอดเขาที่มีถึง7ชั้นสัมผัสกับความตื่นเต้นหวาดเสียวในการเดินรอบผาสูงและได้ทำบุญปฏิบัติธรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งหลายคนที่ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก สำหรับภูทอกเป็นที่ตั้งของวัดเจติยาศรีวิหารหรือวัดภูทอกตั้งอยู่บ้านคำแคนอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬจุดเด่นของภูทอกก็คือสะพานไม้และบันไดที่ขึ้นชมทัศนียภาพรอบๆภูทอกใช้เพียงแรงงานคนสร้างบันไดเวียนไปมารอบภูทอกซึ่งมีทั้งหมด7ชั้นใช้เวลาในการก่อสร้างนานถึง5ปีเต็มจากชั้นที่1ถึงชั้นที่7จะมีบันไดไม้ให้เดินเป็นระยะทอดยาวจนถึงจุดสูงสุดของยอดภูทอกและตั้งแต่ชั้นที่3เป็นต้นไปนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมแบบสะพานเวียนรอบเขาซึ่งจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างไปเรื่อยๆบันไดที่ทอดขึ้นสู่ยอดภูทอกนี้เปรียบเสมือนเส้นทางธรรมด้วยความเพียรพยายามและมุ่งมั่นซึ่งแต่ละชั้นก็ประกอบไปด้วยชั้นที่1ถึงชั้นที่2เป็นบันไดสู่ชั้นที่3ซึ่งเริ่มเป็นสะพานเวียนรอบเขาสภาพเป็นป่าเขาที่มีโขดหินลานหินชั้นที่4เป็นสะพานไม้ไต่เวียนรอบเขามองไปก็จะเห็นเบื้องล่างเห็นเป็นเนินเขาเตี้ยๆสลับกันเรียกว่าดงชมพูทิศตะวันออกจดกับภูลังกาเขตอำเภอเซกาซึ่งก็มีสภาพเป็นป่าดิบมีแม่น้ำลำธารหลายสายไหลผ่านมีสัตว์ป่ามากมายอาศัยอยู่โดยเฉพาะมีฝูงกามาอาศัยอยู่มากจึงเรียกกันว่าภูลังกาชั้นที่4นี้มีระยะทางประมาณ400เมตรมีที่พักผ่อนเป็นระยะระยะ ชั้นที่5หรือว่าชั้นกลางถือว่าเป็นชั้นที่สำคัญที่สุดจะมีศาลาขนาดใหญ่พระพุทธรูปกุฏิพระและเป็นที่เก็บสังขารของพระอาจารย์จวนด้วยพื้นที่สะอาดกว้างขวางดูแล้วร่มเย็นมากเหมาะสำหรับการนั่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสำหรับนักแสวงบุญหรือผู้ที่ใฝ่หาความสงบ ตลอดตามช่องทางเดินก็จะมีถ้ำอยู่หลายจุดเช่นถ้ำเหล็กไหลถ้ำแก้วถ้ำฤาษีเป็นต้น มีที่นั่งพักสำหรับความอ่อนล้าระหว่างเดินทางเป็นระยะระยะ ถ้าเดินทางมาด้านเหนือก็จะเห็นสะพานหินธรรมชาติทอดสู่พุทธวิหารอันเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีลักษณะแปลกและน่าอัศจรรย์ที่สุดคล้ายๆกับพระธาตุอินแขวนที่พม่าคือเป็นหินแยกตัวออกมาจากหินก้อนใหญ่แต่ไม่ตกลงมาเพราะตั้งอยู่อย่างได้ฉากกับผืนโลกพอดีปัจจุบันมีสะพานไม้เชื่อมต่อระหว่างสะพานหินกับพุทธวิหารมองออกไปจะเห็นแนวของภูทอกใหญ่อย่างชัดเจนและมีบันไดเวียนขึ้นสู่ชั้นที่ 6 ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายของบันไดเวียนรอบเขา โดยชั้นที่ 6 ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดตลอดทางเดินก็จะเป็นหน้าผายื่นออกมาทำให้ในบางครั้งเวลาเดินต้องเบี่ยงตัวออกมาเล็กน้อยโดยแต่ละจุดก็จะมีชื่อของหน้าผาที่แตกต่างกันออกไปเช่นผาเทพนิมิตรผาหัวช้างผาเทพสถิตเป็นต้น ในช่วงฤดูหนาวก็จะมีทะเลหมอกลอยอยู่รอบๆยอดเขาทำให้เหมือนอยู่บนสวรรค์จากชั้นที่ 6 ไปสู่ชั้นที่ 7 เป็นสะพานไม้เวียนรอบเขายาว 400 เมตรก็ติดอยู่ริมหน้าผาสูงชันดูน่าหวาดเสียวทีเดียว ชั้นที่ 7 จะมีบันไดไม้พาดขึ้นมาซึ่งเป็นพื้นที่ป่าไม่ทึบธรรมดามีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ หลายคนมีความเชื่อว่าภูทอกคือแดนสวรรค์บนดินที่ทุกคนสามารถไปสัมผัสปรัชญาทางธรรมโดยใช้ความเพียรและครองสติขึ้นจากชั้นที่ 1 ไปจนถึงชั้นที่ 7 เสมือนวิมานของเทวดาแห่งป่าหิมพานต์ใครที่มีโอกาสได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนยอดของภูทอกจะถือว่าเป็นมหาบารมียิ่งครับ